สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่พระจันทร์นะคะ เห็นหรือเปล่า พระจันทร์เต็มดวงแล้วลูกใหญ่มากเลยค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ตามเคยค่ะ เจเปิ้ลสายฮามาหาหนูนะคะ ในบรรยากาศค่ำๆลมแรงมากเลยค่ะ กับพี่ชาติเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้พี่ชาติก็ไปอ้อยหนูสะก่อนจักหน่อย เจเปิ้ลสายฮาก็นั่งเดี๋ยวเบิ่งพระจันทร์กำลังขึ้นเด้อพี่น้อง พระจันทร์เต็มดวง สวยมากเลย มืดบ่ค่ะ บรรยากาศก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะป้าดพระจันทร์ยังคือมางามแต่พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ ค่ะเป็นยังไงค่ะ เห็นพระจันทร์ไหมคะ พระจันทร์งามงามค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ตามเคยนะคะเนาะไปขายหนูได้มื้อนี้ห้าโตวค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่ชาติหาหนูได้เจ็ดตัวกินไปสองตัว ตอนนี้ก็บรรยากาศงามงามเลยพี่น้องเด้อเห็นบ่พุ่นไกลๆพุ่นเป็นดวงจันทร์เด้อพี่น้องค่ะ พระจันทร์เต็มดวง ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ยจะมันงามคักเนาะพี่น้องเนาะหนีโควิดหนีความวุ่นวายมาอยู่ธรรมชาติสวยงาม เป็นดวงจันทร์และทุ่งนาเด้อพี่น้องความเงียบสงบบ่มีผู้ใดเลยพี่น้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปเราก็เห็นดวงจันทร์เนาะพี่น้อง นั่งเดี๋ยวเบิ่งดวงจันทร์นำกันบ่มาเด้อ เห็นบ่ค่ะ มันเหมือนนิยายชีวิตของชายหลังเขา ใบหน้าเศร้าๆ เรื่องราวความรักคืนคง เคยมีคนรัก แต่เธอจากไปเหมือนลม อกช้ำตอมตรม ระทมอยู่เพียงเดียวดาย น้ำตานองช้ำนองเพลงแสนจะเศร้า สายลมคลอเคล้าผสมกองตามหุบผา โปรดจงรับรู้ รักนี้ไม่ขาดสักครา สิ้นเสียงจันทรา จะมาพบเธออีกที ความหวังในใจ เมื่อเธอจากไปไม่หวน นั่งคิดทบทวน ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ อยากบอกกับใคร ให้เขาเข้าใจสักที รักที่คุณมี รักษาให้ดีก่อนสาย รักที่คุณมี รักษาให้ดีก่อนสาย ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นางเมืองดวงจันทร์ไปร้องเพลงไปเด้อพี่น้องเด้อค่ะ จะได้เจเปิ้ลสายฮากะ ฝากติดตามอีกช่องหนึ่งเด้อค่ะ ช่องเจเปิ้ลสายฮาว้าว ว้าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาทงหน้า หนีโควิดมาบ่กล้าขายของอยู่ตลาดเพราะว่าตอนนี้ ก็ มีคนหลั่งไหลมานะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นก็หลั่งไหลมาสารทิศลงมาปีใหม่นำหนีโควิดมานำ ก็จะเป็นอีหยังมุนอุยปุยพี่น้องค่ะ ค่ะ เพราะว่าก็บ่มีการรัดกุมอีหยังมากมาย ก็บางคนก็น่าจะเป็นห่วงครอบครัวเนาะน่ามาฮอดอาจจะกักตัวแต่ว่ามีบางคน ก็บ่กักตัว ค่ะก็ไปร่วมกลุ่มร่วมหยังเนาะพี่น้องเนาะร่วมกลุ่มกินหยังกันจั่งซี้เนาะ โอกาสเสี่ยงก็หลาย มันก็บางเที่ยมันบ่อันตรายก็จริง คำว่าบ่อันตรายก็จริงบางหมอเพิ่นบอกว่ามันสามารถรักษาได้ แต่ว่าคันเราเนี่ยช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะพี่น้อง อยู่บ้านหรือว่าการไปพบหมู่ก็คือหมู่อยู่ประจำอยู่แล้วจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็กินร้อนช้อนกลางนั่งคุยกันได้นะพี่น้องค่ะ ค่ะ ไม่เกินสี่คนนะคะเนาะ เราก็นั่งคุยหยังกันได้ ค่ะก็ฝากดูแลนะพี่น้องเนาะช่วยกันคนละไม้คนละมือประเทศชาติเราเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมามันจะยากเนาะพี่น้องค่ะ มันจะ บ่อันบ่ปลอดภัยสำหรับเราและผู้อื่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะโรคมันแพร่กระจายไปหลายแล้วเด้อมันก็สิเป็นอิหยังที่มันควบคุมบ่อยู่ก็สิเป็นอันหยังที่น่ากลัวจั่งใดก็ฝากเด้อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดลงมาบ้านมาช่อง ก็กักตัวไว้ก่อนห่วงคนในครอบครัวก่อนแล้วก็ กับผู้อื่นสิ่งรอบข้างนำพี่น้องเนาะโลกเราก็สิได้สดใส และมีความสุขปราศจากโรคภัยนะพี่น้องค่ะเนาะ ค่ะเพราะว่าการที่เรากักตัวไว้แล้วคันสมมุติเราป่วยอีหลี ก็สามารถไปหาหมอได้เลยมันก็บ่มีการแพร่กระจายหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ลำบาก ถึงคนในครอบครัวนำหาบางคนก็ภูมิต้านทานบ่หลายนะคะเนาะ ก็ฝากนำแน่พี่น้องค่ะเจเปิ้ลสายฮาก็พาพี่น้องออกมาเที่ยวทุ่งนาตามสเต็ปตามเคยมื้อนี้พระจันทร์ก็เต็มดวงก็งามงามพุ่นค่ะ ลมก็แห้งๆค่ะมื้อนี้ อากาศก็เย็น ตอนนี้ก็เจ็บคอเนาะจะหยุดไลฟ์สดประมาณสักสามสี่มื้อก่อน เพราะว่าเสียงเนี่ยหมอบอกว่าให้งดใช้เสียง เพราะว่าคอหนูมันแดง คออักเสบหนูหนูไลฟ์สดมาหนูเฮ็ดยูทูบเบอร์ช่องนี้มาตั้งแต่ อยู่บ้านลุงพล ค่ะ มาหลายเดือนแล้วก็มีอาการเจ็บคอมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะหนูทุ่มเทกับช่องนี้มาก ค่ะ แต่บันก็ก็เนี่ยคือว่ามันพอมันเกิดกับปัญหากับช่องนี้มันก็บ่สามารถสร้างรายได้ได้ นะพี่น้องเนาะ โดยที่หนูก็บ่ ก็คือหนูบ่รู้แล้วสุดท้ายก็มีคนมาเฮ็ดให้หนูรู้หนูก็เลยเสียใจอยู่พี่น้องคะ แต่ก็มาเปิดอีกช่องใหม่ช่องหนึ่งก็ปรารถนาว่าให้พี่น้อง ก็เห็นใจเจ้เปิ้ลสายฮาฝากติดตามช่องเจเปิ้ลสายฮาว้าวว้าวอีกช่องหนึ่งให้เด้อพี่น้องค่ะ พอเกิดมาเราก็ต้องสู้ค่ะ คนที่เขาเฮ็ดบ่ดีบ่หยังก็สักมื้อหนึ่งเดี๋ยวเขาก็สิได้รับเวรรับกรรมของเขาเองจะได้ก็ฝากติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเมตตาและสงสารแหน่ เห็นสิท้อก็บ่ได้เพราะยังกินยังอยู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะมีปากมีท้องคือกัน ถ้ามันมันบ่มีปัญหาปานนี้คือสิได้เงินแล้วพี่น้องนี่มาติดโควิดจังซี่ ค่ะ ติดโควิดจังซี่ก็น่าสิได้เงินเขามาแล้ว มาเฮ็ดถ่ายคลิปถ่ายหนูถ่ายหยังดีน้ำปลานี่ก็น่าสิได้เงินเขาแล้วเนาะพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังดอกคนเฮาก็คือนี่ล่ะพี่น้องคะ ก็สร้างอีกช่องหนึงแล้วก็ฝากติดตามให้เด้อค่ะเด้อฝากติดตามช่องเจเปิ้ลสายฮาว้าวว้าวอีกหนึ่งช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำหน่อยเด้อ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยไหมคะ เดือน พระจันทร์เต็มเดือนงามค่ะพี่น้องเอ้ย